ในสยามรูปเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาธรรมทั้งสามในโลกต่างสงบพนมขออัญเชิญดีธรรม เทวันสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงมาเป็นจริงในสิ่งประสงค์ กันได้เลิกอยู่ดีอุดม เป็นปฐมมงคล เลิศประเสริฐมงคลชัย โอมพระมาสาธิปฏิงาเดตุสีทวีพิพิสิทธิสุตรัตนาธิคุณดุลยเทไมทิ ไม สวราธิบดี บรมปรเมศวรวรศักดิ์สรุมศรีและเอกอัครบาสริอัตปัจจรินเป็นสุธาน ทิพยาเทวราชและอมรปดา ดีที่ในภูมิโลกมีปฏิกาพระเจ้า จะกระทำพิกรรมบูชายคพิธี งานมหา พุทธาภิเษกตามคติประเพณีสัพพธรรม สุจริตไม่เตตุวงยงประสาทประสิทธิ์จิตปีจริง ใจยาสยาขอบรมอิสราไมสาวรีศรีบรมเอกวราธิปไตยไกรราชชัยยะวนัง สาธังสุตวานิมานรติเทวาสัตตามนุสเวสุ นิมมานรตินาเทวานังสัทธังสุตวา ปารมีติตวาสวัติเทวาสัทธามนุสเวสุ เยตัมภควาปาราสิยา สิปัตเน อนุตตรังธัมมจักขังปาวตังอวติยังสมณีวา พระ มานีนวาเทนวามเรตวา โอ มุนาวาโยทยามังมยิสุรัง ปัทวาสาวิสุเทเวสัพโพธิปัจจเส เกมันโตปสิทธิเม โอมพระภูมิพระ เอหิจตายาคันชันโตปริปุญจโตสวาม หายา นามา มาสิรสนาโค ปาทวิยังปริภารโตเทหิ ปริสบาสมิงอัตตรโท จะมหาราชาดิสภะเกม เตปิตุเมอนุรักขันโตยาโรกยานาคันโต อาโรคเยนะสุเข จัง อรตัสมิงจะมหาราชาติสภะเกตุมิเอ อนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเข จัง ปัจจิมัสมิงวิรูปโค จะมหาราชา ราคันโตอโรคเนยัง สุเขนะจา อิสมัสนะโมพระพุทธรัตนังสังฆรัตนัง โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ โอภริสมิงติสา ภาเค จัตตารโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโย จะอินโทจะพมโต จาม เทวปุญญโกจะอิติจัตตารโรเทวาม มหาราชาพุทธปัสนา ธัมมานาสนาสัสเสโพชันโตติโตจาสุรโก จาม เทวสิโทจะเทวาปุญญโกจาม จรังวาติตังวา ติตังทา นิสันตวาม ยาต ก กะบังคมบรมบาทหลวงพ่อพระไสยพุทธองค์ท้าวมหาภูมิเทวาม พระอรหันตาทรงสาวกพระไตรปิฎกธรรมคัมภีร์ แห่งพระชินสีสัพพพัญญูพระบรมครูบริสุทธิ์ ในหมู่มนุษย์เทวดาข้าพเจ้าขอ วันทา บรรดาจักปิปัจเจกพระพุทธเจ้าเรามหาเทพ สันนิบาตพระสยมภูวนาถนาถา พระเจ้าตุรกบาลทั้งสี่พระองค์พระพรหมพระไพพระพิกนายเทเวน พระพิกเนเทวา พระแม่คงคาเทวีอีกแต่แม่ธรณีผู้ทรงคุณ พระพิรุณพระอัคนีนางมาที่เมฆนา พระมหาสมุทรคุณทายักขากุมพันคนทัน นาคินมุนินนักเสนที่ประจทนขจัดจรจำรัดรัศมีรุ่งเรือง พระเสือเมืองพระทรงเมืองพระเรืองเมืองอากาศวิมาน มาสู่แท่นปีที่งาน เฉลิมฉลองอุโบสถ วัดวิทยานุกิจโดยเจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขออำนาจเดชคุณพระธรรมรัตน์กำจัดมาร ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขออำนาจเดชคุณพระรัตนศักดิ์แก้ว จงผ่องแผ้วพ้นภัย ให้ไกลห่าง ขออำนาจคุณ
สาธุ
โส โค โน ภะคะวา สัจจะอุปปารมีสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เตสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน เต สังสยังโส โค โน ภะคะวา
สังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเน โย ปาหุเน โย ทักขิเน โย อัญชลีการณิโย อนุตต รังปุญญาเขตังโลกัสสติ
หิวเขาเนาะสิ ให้ฮู้ให้เห็นจริงนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเด้ออันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกใครไม่ออกจากไปก็วัดโพชัยพฤกษ์ ตำบลปราสาทบางพวนอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ครับอาจารย์มหาโบสถ์ครูบาอาจารย์ คนอยู่น้ำกัน เมื่อนี้พัฒนาถึงการมาเอาบุญ บุญนี่เป็นโตจังไดไม่ออก เขาเห็นบุญแล้วมีผู้มาจกมาลักของเขาได้บ่ แม่นาที่บนว่า เออบ่มีไผมาลักมาจกมาลอยเข้าไปได้ เนี่ยมีโอกาสเฮ็ดก็เฮ็ดไปซะบุญนี่ เพื่อบ่แม่นท่านตังถิ่มเผาหวีตังเอาทาน เพิ่นว่าท่านศาสตร์นี่บุญจะได้ศาสตร์ที่มาในตัวแม่เพิ่นว่า คือการพัฒนาการเฮ็ดบุญ เพิ่นว่าการเฮ็ดบุญ บ่ฟังเทศน์ คือจังกินปนบ่มีผักพะนะ เป็นไดก็ว่าจังซั่นก็คือจังว่าขาดอันไหนอันนึงไปเนาะไม่ออกเนาะ เมื่อนี้ท่านศีลภาวนาสามอย่างนี้รักษาไว้ อยู่ในใจเฮานี่แหละ เอาไว้ในใจเฮานี่มโนนี่มโนมโนอันว่าใจนี่มโนนะโมใจ เดี๋ยวจังฟังประวัติความเป็นไปเป็นมาของบทสวด ไล่ตั้งแต่พุทธาทิโจมหาเตโชธรรมจันโทสังฆตาและคโนสิโรติโซโคโนภควาดอกถ้าฟังด้วยความหมายของจังใด อาจารย์มหาโพธิศิวาสุฟัง แต่ว่าเมื่อนี้อาตมาก็บอกว่าหลายดอก นะ บอกว่าหลาย บอกพ่อไม่ออกในหัวขวัญนี่แหละ ไปใส่แล้วกูผูกหัวบ้างหัน นอนแล้วบ่ <laughs> ลุกขึ้นมาหัวขวัญโมละนอน หัวจะเยี่ยวเหี้ยดิแม่ เออเอาคอยไปเด้อจะไปเตะเทียนกันได้ล่ะอ่าคอยไปแม่คอยไป
ยะกัปปิลโส เภย เนนะ ทิปิยาตโมตถานิ ชยชยทุกิตาโรทิตยชยสิงเค
เอ่อ บาทเมื่อ ยืนยืนได้ยืนได้เพราะว่าเป็นฝ่ายเอ่อ ฝ่ายเปิดเกตเลยเปิดเกตเลย
เปิดพระเนตรครับเปิดพระเนตรเปิดองค์
ลงเกต
สวด
อ่า ไม่ออกเข้ากับ
พุทธาภิเษกเมื่อ
พอท่านตื่นก็ตื่นเลยเด้อบัดนี้เด้อจะได้เปิดเนตร
ใกล้สว่าง
เปิดพระเนตรองค์หลวงพ่อพระประธานในอุโบสถของเราแล้ว อ่า ยืนยืนเปิดได้ก็อ่า เอ่อ โอ้สำเร็จลืมต้นโพตัวนี้
ลืมที่ไงอยู่ข้างหลังนี่
ลืมหลังบอก
ไม่ใช่สปอร์ต
ลืมต้นโพ โพ
มามาอยู่มาอยู่นี่
ต้นโพ
เอาเปิดเสียงหรอก
ใส่ไปเลยก็ ใส่ไมโครบอก
เดี๋ยวไปไปเรียนซ้ำแบกออกแบกออกที่หลัง
เออ
เออแบกออกที่หลัง โอเคแบกออกไปเออนั่นละ
สาธุ ตุ้มน้ำ อ่าตุ้มน้ำอ่า
อ้าวสวดคาถา
ทุกคนครับตามสวดคาถาเปิดเทศนะครับ ข้าพเจ้าคงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา
อุตปา
ขอเป่าระฆังนะครับขอเป่าระฆัง ใครอยู่ใกล้รถบีบแตรเลยนะครับ มีพวกอะไรดูได้เลยนะครับ ทิญาณัง ปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิธัมมจักขุ
อุตปา
ทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิธัมมจักขุ อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิธัมมจักขุอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิธัมมจักขุอุตปา ทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปา ทิ สมาธิตังเตนะสมุทเวจติธรรมปิธรรมเนรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ ติโหตุเยโปคลาอัตสตังปัสสนาจตาริ นานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกังเอเตสุทินานิมหาปราณิตัมปิสั เยรัตนังปณิตังเยเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ สุปโยธามัจสาตาเกนะเนกามิโนโกธรรมสาสนังมิเตปฏิปตาอมตังวิกายราธามุทานิโกติโกจมานาอิทังปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนังปุราณังภวังนาติสัมภวังวิราตเจกายติเกววัสมิงเตเกนะมิชาวิโรติสันทังติมันติเทรา ยรายังปฏิโปอินัมปิสังเกรัตนัง
ปั่นกันเด้อมันหลายคน ดึงเอาดีกว่าดึงเอาดีกว่าพี่ ดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยได้เท่าไหร่มันไหน
สัพพโรควินิโมโตสัพพสังกัปปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโต ยะถาเทโพ ยะ นิ โม โต เอวตเตนะนา รัตนตยตัมปิกาเตสัพพเสนิปเสเต นารายปรเมสุราสิริภมาจอิทาจจตุโลกา สมุทาโหตุกัง มา รสจปามิมโตปาราสโย โกโกสยังโพธิปัจเจปโมทิตา ทายนารานารานามาเหสิโนชโยเปวดาสนิมิมโต อายังมา รสจปามิมโตปาราสโย โกสยังโพธิปัจเจปโมทิตาจยคาถา สารัมมคานามาเหสิโนชย โพธิยา
โมเลสักยานังนันทิวัฒโน
เอวั
ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะ
เอาเอาบัดนี้
เจ้าภาพได้ถวายโยมถวาย
ถึงบทเอาแล้ว <laughs> เอาฝ่ายพี่น้อง
ไปทำข้างล่าง เอ่อตั้งแต่
แม่น
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมเด้อ
เอาจะยิงยังยิงยัง
เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวจะได้
เอ้ย
กราบคารวะแล้วก็จะได้ลาศีล
ของเอาได้เว้ย
มารับศีล เอ่อ
เอาได้
แม่ออก เมื่ออยู่หวา เมื่ออยู่บ่ ใส่ว่าจะบ่ทิมกัน
<laughs>
เออ หลวงพ่อ